ันนี้ก็จะเป็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามมาตรา62ของรัฐูนลทางด้านจักรยรนครับก็เชิญน้าท่านนายกงตรีครับกราบเรียนประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ ตามที่ได้มีประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้กระผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่7กันยายนพุทธศักราช2568และแต่งตั้งรัฐมนตรีเมื่อวันที่19กันยายนพุทธศักราช2568นั้นบัดน,นี้คณะราัฐมนตรีได้กำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน ที่ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยมีความสอดคล้องกับหมวด5หน้าที่ของรัฐและหมวด6แนวนโยบายแห่งรัฐตามรัฐธรรมนูญแห่งรชาชอาณาจักรไทยพุทธศักราช2,560ตลอดจนยุทธศาสตร์ชาติพุทธศักราช2,561ถึง2,580เรียบร้อยแล้ว คณะรัฐม,มนตรีจึงขอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและพี่น้องประชาชนให้ทราบถึงหลักการบริหารราชการแผ่นดินและนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยรัฐบาลภายใต้การนำของกระผมจะยึดหลักการสำคัญสามประการได้แก่ 1. พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ส ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระหมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. ยึดมั่นในหลักนิติธรรมการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมและการบริหารราชการแผ่นดินบนพื้นฐานของธรรมมาพิบาลเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ รัฐบาลได้เข้าสู่การบริหารราชการแผ่นดินภายใต้สถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญความไม่แน่นอนรอบด้านทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและภูมิรัฐศาสตร์ของโลกซึ่งปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศโอกาสในการสร้างรายได้ของพี่น้องประชาชน และการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการด้วยระยะเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดและงบประมาณที่รัฐบาลไม่ได้เป็นผู้จัดทำทั้งยังทั้งยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยรัฐบาลจึงจำเป็นต้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ได้แก่ภัยด้านเศรษฐกิจภายด้านความมั่นคงภายด้านสังคม และภัยด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศควบคู่กับการต้องวางรากฐานของประเทศการขับเคลื่อนการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการสร้างระบบเศรษฐกิจที่โปร่งใสเป็นธรรมและยั่งยืนการสร้างความมั่นคงความสงบเรียบร้อยและสันติสุข ให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมืองและการเสริมสร้างความไว้วางใจจากประชาชนการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อลดปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติรัฐบาลนี้จะสนับสนุนการจัดทำประชามติและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนและสร้างการมีส่วนร่วม จากทุกภาคส่วนเพื่อให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญและเพื่อทำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระหมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขท่านประธานรัฐภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติรัฐบาลได้กำหนดนโยบายที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศเพื่อคืนความเชื่อมั่นและความสุขให้กับพี่น้อง คนไทยดังนี้ด้านเศรษฐกิจหนึ่งสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันอาทิค่าพลังงานค่าน้ำดื่มสะอาดค่าโดยสารค่าผ่านทางเพื่อให้มีกำลังในการจับใจ่ายใช้สอยมากขึ้นโดยจัดทำโครงการคนละครึ่งการบริหารจัดการราคาสินค้ากเกษตรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ควบคู่กับการสร้างโอกาสในการสร้างรายได้และความสามารถในการแข่งขันและขออภัยครับและความสามารถในการแข่งขันแก่ผู้ค้ารายย่อยผู้ประกอบการรวมถึงเกษตรกร,กรและชุมชนในท้องถิ่นให้มั่นคงแข็งแรงผ่านกลไกความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและท้องถิน่นโดยมุ่งเน้นการส่งเสริม การใช้เทคโนโลยีดิจิตัลในการเรียนรู้ทักษะใหม่หรือรีสกิลและการเพิ่มทักษะอัพสกิลเพื่อเพิ่มผลิตภาพ productivity และสร้างโอกาสให้คนไทยมีรายได้มากขึ้นและส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าภาคครัวเรือนและกิจกรรมทางการเกษตรเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและชุมชน และเพิ่มพลังงานสีเขียวตามความต้องการของทุกภาคส่วนครับ 2. แก้ไขปัญหาหนี้สินและเพิ่มสภาพคล่องบนพื้นฐานความเสี่ยงที่เป็นธรรมระหว่างสถาบันการเงินและผู้กู้โดย2.1หนึ่ี้ภาคประชาชนช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาหนี้รายบุคคลในระบบรายละไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาท เพื่อลดปัญหาหนี้ที่ทำให้คนไทยติดกับดักหนี้2.2เพิ่มสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME รายละไม่เกิน1ล้านบาทควบคู่กับการสร้างระบบการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับลูกหนี้ที่มีวินัยในการชำระหนี้โดยสม่ำเสมอการให้ความรู้ทางการเงิน นวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่แก่ประชาชนและผู้ประกอบการรวมถึงสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ผู้ประกอบการ SME ในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐและภาคธุรกิจขนาดใหญ่ 3. เพิ่มโอกาสการออมของประชาชนรายย่อยให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยสะดวก เพื่อสร้างรายได้เพิ่มจากดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์สลากเพื่อการออมโดยการเงินจำนวนหนึ่งที่ผู้ซื้อสลากที่ไม่ถูกรางวัลให้มีเงินออมอันเกิดจากเงินที่กันไว้ c ฟื้นความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวโดยมุ่งเน้นการสร้างความปลอดภัย,แล,ยและการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว การปราบปรามการชอบโกงและการหลอกลวงนักท่องเที่ยวการจัดทำมาตรการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวหันกลับมาเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นในช่วงที่เหลือของปี2568โดยให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวเมืองรองการจูงใจให้ภาคเอกชนปรับปรุงโรงแรมที่พักและแหล่งท่องเที่ยวผ่านกลไกภาษี การดึงดูดชาวต่างชาติให้พำนักในประเทศไทยระยะยาวและเพิ่มการใช้ใจ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวมากขึ้น 5. เร่งแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสงครามการค้าโดย5 1จัดตั้งทีมไทยแลนด์ประกอบด้วยกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และผู้แทนการค้าไทยเพื่อยกระดับการค้าเสรีกับคู่ค้าเดิม และดำเนินการเชิงรุกในการเปิดตลาดใหม่เพิ่มขึ้นอาทิตะวันออกกลางแอฟริกายุโรปตะวันออกเอเซี Asia, ยใต้และลาตินอเมริการวมทั้งผลักดันให้ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกองค์กรเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ Organization for Economic Cooperation and Development เพื่อดึงดูดการค้าและการลงทุน จากต่างประเทศ5.2ดูแลและสนับสนุนผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME และเกษตรกร,กรที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกาการสกัดปัญหาการสวมสิทธิ์ถิ่นกำเนิดสินค้าและการป้องกันการทุ่มตลาดร่วมมือกับภาคเอกชนในการเจรจารายละเอียดรายสินค้า ที่เกิดขึ้นจากมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกาเพื่อเตรียมการรองรับมาตรฐานมาตรการด้านการค้าของสหรัฐอเมริกาอาทิการจัดทํามาตรการในการส่งเสริมการใช้สินค้าอุตสาหกรรมและชิ้นส่วนที่ผลิตภายในประเทศเป็นหลักการกําหนดมาตรฐานอุตสาหกรรมของสินค้ากลุ่มเป้าหมายพร้อมทั้งกําหนดมาตรการมิให้นําเข้าสินค้าเกษตร ที่มีการเผาจากประเทศเพื่อนบ้านเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 5.3สร้างสภาพแวดล้อมการลงทุนที่ทันสมัยและเอื้อต่อการแข่งขันในปัจจุบันและอนาคตโดยปรับปรุงกฎระเบียบและขั้นตอนการอนุญาตให้สะดวกโปร่งใสและเป็นมิตรต่อผู้ประกอบการ การปรับระบบส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศในอุตสาหกรรมเป้าหมายโดยเฉพาะอุตสาหกรรมดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์เซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงยานยนต์สมัยใหม่อาหารแห่งอนาคตพลังงานสะอาดและอุตสาหกรรมชีวภาพรวมทั้งส่งเสริมให้นักลงทุนจากต่างประเทศจัดตั้งบริษัทร่วมทุน กับบริษัทของไทยและสร้างห่วงโซ่การผลิตภายในประเทศจากผู้ประกอบการไทยเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการยกระดับศักยภา,ยภาพของผู้ประกอบการในประเทศด้าน,นความมั่นคง 6. เร่งแก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพเพื่อนำความมั่นคงปลอดภยัย ให้แก่พี่น้องประชาชนตามบริเวณชายแดนโดยเร็วและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและเขตแดนที่เป็นของไทยโดยชอบโดยชอบทำตามเส้นเขตแดนที่เป็นสากลรวมถึงดำเนินการยุติความขัดแย้งผ่านกลไกลการเจรจาทางการทูตที่เหมาะสมควบคู่กับการป้องกันประเทศที่เข้มแข็ง ตลอดจนทําประชามติเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพิจารณาตัดสินใจให้ความเห็นต่อการยกเลิกบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ระหว่างไทยกัมพูชานอกจากนี้รัฐบาลจะดำเนินนโยบายต่างประเทศในเชิงรุกที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกรวมทั้งเสริมสร้างความมั่นใจและสถานะของไทยในเวทีโลก และเวทีระหว่างประเทศเจ็ดเร่งแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยรัฐบาลจะเร่งรัดปรับแนวทางการดำเนินงานเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมในด้านการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคู่ขนานไปกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่อย่างยั่งยืนด้านสังคม8ปราบปรามการพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบอย่างจริงจังไม่สนับสนุนให้มีการประกอบธุรกิจการพนันทุกชนิดให้เป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายไม่สนับสนุนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่มีธุรกิจการพนันรวมถึงการพนันที่แฝงมาในรูปของกีฬาอาทิโปกเกอร์ และจะดำเนินการแก้ไขพระราชบัญญัติการพนันและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อควบคุมและลดการอนุญาตการเล่นการพนันให้ได้มากที่สุด 9. รักษาหลักนิติธรรมอย่างเคร่งครัดโดยให้ถือว่าการกระทําของเจ้าพนักง,งานของรัฐในกรณีเหล่านี้เป็นการกระทําความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงและต้องดำเนินการทางอาญา ย่างเด็ดขาด9.1การละเว้นการบังคับใช้กฎหมายในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดบ่อนการพนันและการพนันออนไลน์อาชญากรรมข้ามชาติภัยไซเบอร์การสร้างข่าวปลอมและการหลอกลวงประชาชนในรูปแบบต่างๆ9.2การใช้กฎหมายและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อประโยชน์ทางการเมือง สิบขจัดทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างเด็ดขาดและจริงจังโดยร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐภาคเอกนชนและภาคประชาสังคมเพื่อย,ยกระดับความเชื่อมั่นของประชาชนและนา,นานาประเทศ1 1อ พิทักษ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นโดยดำเนินมาตรการป้องกันและขจัดการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นโดยในส่วนของพระพุทธศาสนารัฐบาลจะดำเนินการโดยพระสังฆราชอนุมัติด้วยความเห็นชอบของมหาเถระสมาคมด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม12 เร่งติดตั้งเครื่องมือเตือนภัยและพัฒนาเครือข่ายการเตือนภัยพิบัติโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเยียวยาและฟื้นฟูให้ประชาชนผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วนโดยเน้นการนำข้อมูลของส่วนราชการส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปไปปฏิบัติในพื้นที่อย่างจริงจังการอนุรักษ์ฟื้นฟู และรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างยั่งยืนการส่งเสริมการใช้พื้นที่ป่าและป่าชุมชนอย่างถูกต้องรวมถึงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 13. พักดันสังคมคาร์บอนต่ำโดยประกาศให้ไทยบรรลุเป้าหมาย การปล่อยการาซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ภายในปีพุทธศักราช2593หรือ Net Zero ในคิดศักราช2500 0เพื่อรับมือกับการค้าระหว่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดย13.1ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด อาทิพลังงานแสงอาทิตย์ในชุมชนและหน่วยงานของรัฐการใช้อันยนต์ไฟฟ้าและระบบขนส่งสาธารณะรวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานโดยเฉพาะในภาคอุตสาหากรรม13.2พัฒนายกระดับวิถีเกษตรกร,ร,กรไปสู่เกษตรกรร,กร,รุ่นใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยเน้นการป้องกัน และลดการเผาในภาคเกษตรในภาคการเกษตรเพื่อลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 13.3จัดตั้งตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่ได้มาตรฐานสากลและผลักดันกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วอาทิร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพศ ด้านการบริหารภาครัฐการปฏิรูปกฎหมาย14เร่งรัดการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลที่เชื่อมโยงกันทั้งระบบควบคู่กับการผลักดันการเปิดเผยข้อมูลเปิดของภาครัฐและเสนอร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับการบริหารภาครัฐให้ทันสมัยมีประสิทธิภาพและอำนวยความสะดวกให้ภาคธุรกิจ และประชาชนมีการบูรณาการทำงานร่วมกันอย่างแท้จริงระหว่างหน่วยงานของรัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมรวมถึงสามารถรองรับการบริหารราชการแบบจำลองเสมือนจริงหรือแซนด์บ็อกซ์และการบริหารจัดการภาวะวิกฤตอย่างเป็นระบบ15 เร่งรัดก,การปฏิจจรูปกฎหมายกฎระเบียบโดยยกเลิกกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคและสร้างภาระที่ไม่จำเป็นแก่ประชาชนและภาคธุรกิจที่เรียกว่ากิโยตินการริเริ่มเสนอกฎหมายที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจแพลตฟอร์มดิจิทัลและผลักดันการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ให้สอดคล้องกับเทคโนโลยี ดิจิทัลที่เปลี่ยนไปและจัดตั้งคณะทำงานติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลท่านประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติครับนอกจากนโยบายสําคัญเพื่อจัดการปัญหาเฉพาะหน้าข้างต้นรัฐบาลจะดำเนินการให้สอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายแห่งรัฐ และยุทธศาสตร์ชาติตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชนจาจักรไทยพุทธศักราช2560มาตรา162โดยจะผลักดันการพัฒนาตามแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติทั้ง6ด้านในช่วงเวลาของการบริหารราชการแผ่นดินอย่างต่อเนื่องอาทิ การดำเนินการให้คนไทยทุกช่วงวัยทุกกลุ่มเข้าถึงสิทธิการศึกษาและระบบสาธารณสุขอย่างทั่วถึงเท่าเทียมการผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูประบบการศึกษาเช่นกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติเป็นต้นเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมการเรียนรู้ซึ่งจะทำให้ คนไทยมีความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตและสอดคล้องกับสังคมในอนาคตรวมทั้งใช้สื่อและสื่อสารมวลชนในการปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมที่ดีของคนในสังคมการพัฒนาบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพควบคู่กับการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและการแพทย์แผนไทย การส่งเสริมและพัฒนาการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพทางกายและจิตใจที่ดีการวางรากฐานการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไปสู่ยุคใหม่จากเดิมที่เน้นปริมาณไปสู่การสร้างมูลค่าโดยยกระดับภาคเกษตรกรรมของไทยไปสู่กเกษตรอัจฉริยะเพื่อเพิ่มผลิตภาพ ลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติและสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของอาหารการวางรากฐานเพื่อให้ภาคเอกชนโดยเฉพาะ SME ก้าวทันโลกควบคู่กับการยกระดับโครงสร้างสู่อุตสาหกรรมเป้าหมายอาทิการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเข้าถึงเทคโนโลยีที่เหมาะสมในราคาที่จับต้องได้การยกระดับผลิตภาพ การผลิตเพื่อลดต้นทุนเพิ่มคุณภาพและต่อยอดนวัตกรรมการผลักดันกฎหมายสำคัญเพื่อรองรับอุตสาหกรรมยุคใหม่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคให้รองรับการพัฒนาประเทศควบคู่กับการส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในโครงการขนาดใหญ่การกำกับ ให้มีการจัดสรรและการใช้ประโยชน์ของขึ้นความทรีสิทธิในการเข้าใช้วงจรเข้าใช้วงโคโจรดาวเทียมให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศโดยรวมการสืบสารต่อย,ยอดโครงการพระราชดำร,ร,ริและโครงการตามแนวพระราชดำร,ร,ริเพื่อความยั่งยืนในการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมการสนับสนุนให้มีการเปิดเผยข้อมูลและสร้างการมีส่วนร่วมในการควบคุมและแก้ไขปัญหาด้านมลพิษการกำหนดผังเมืองและการบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้การพัฒนาพื้นที่เป็นไปอย่างเหมาะสมรวมถึงการบริหารจัดการที่ดินเพื่อให้ประชาชนสามารถมีที่ทำกินได้อย่างทั่วถึง และเป็นธรรมตลอดจนการพัฒนาระบบรายได้และบริหารสินทรัพย์ของภาครัฐให้เข้มแข็งรัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะบริหารราชการแผ่นดินและขับเคลื่อนนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าควบคู่กับการ,ริเริ่มวางรากฐานประเทศเพื่อนำพาประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลังความสามารถ ในช่วงเวลาของรัฐบาลด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรมโดยยึดประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งและสร้างความเชื่อมั่นในการดำเนินนโยบายการคลังให้น่าเชื่อถือมีวินยัยโปรง่งใสมีประสิทธิภาพคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศโดยรวมภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลังและการเสริมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ โดยการดำเนินนโยบายจะใช้จะใช้ใจ่ายจากแหล่งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณอาทิเงินกู้การให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนการระดมทุนผ่านกองทุนเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเน้นการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2569เป็นหลักและจะใช้ใจ่ายงบประมาณ ให้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดด้วยความอรอบคอบกำกับการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณให้มีประสิทธิภาพและส่งเสริมบทบาทภาคเอกชนในการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อส่งเสริมการลงทุนและลดภาระหนี้สาธารณะของประเทศในระยะยาวกระผมในฐานะ นายกรัฐมนตรีจะดำเนินการทุกวิถีทางในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลให้สามารถแก้ไขปัญหาของประเทศพร้อมกับการวางรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในทุกมิติเพื่อความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนชาวไทยขอบพระคุณครับครับขอบคุณท่านนายกรตนครับ